นี่ครับ เราจะมาเขียนโปรแกรม Python ตรวจจับวัตถุที่อยู่รอบทิศทางและเล่นเสียงปี๊บกันนะครับ เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ก่อนเลยนะครับ เมื่อเราเข้าหน้าโปรแกรมนะครับ ให้เราขึ้นต้นด้วยคำสั่ง edison obstacle detection beam นะครับ ให้มี state ข้างในวงเล็บนะครับ เป็น on นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตามด้วย while true นะครับ และตามด้วยเครื่องหมายโคลอนปิดท้ายนะครับ ต่อมาบรรทัดถัดไปนะครับ เราใช้คำสั่ง if นะครับในการช่วยนะครับ ถ้า edison read obstacle detection นะครับ ให้มีสถานะเป็นเครื่องหมายตกใจกับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ edison obstacle underscore none นะครับ และตามด้วยเครื่องหมายโคลอนปิดท้ายนะครับ ต่อมานะครับ ให้ Edison นะครับ play beep นะครับ แต่ว่าเล่นเสียงปี๊บออกมานั่นเองครับ ตามด้วย edison read obstacle detection นะครับ ปิดท้ายนะครับ จากนั้นก็ทำการเช็คตัวโค้ดกันเลยครับ เมื่อยังไม่ผ่านนะครับให้เรานะครับทำการตบลงมาหนึ่งบรรทัดนะครับ แล้วก็เช็คโค้ดอีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อผ่านแล้วนะครับ อัปโหลดโปรแกรมกันเลยครับ เมื่อกดเริ่มนะครับ และมีวัตถุอยู่ด้านหน้านะครับ Edison จะ play ปี๊บออกมานะครับ เล่นเสียงปี๊บออกมาให้เราได้ยินด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามใหม่ในปีถัดไปกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ